Elon Musk ประกาศจัดตั้งบริษัทพัฒนา AI หวังจะเป็นคู่แข่งกับ ChatGPT ของ OpenAI นะครับ งานนี้มีการดึงเอาพนักงานระดับกลั่นๆเลยจาก DeepMind ของ Google นะครับ แล้วก็ไปใช้ทรัพยากรของ Twitter และ Tesla มาช่วยงานนี้ด้วย มันสวนทางนิดนึงก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Elon Musk เนี่ย ไปชวนหลายๆบริษัทแล้วก็บอกว่าขอให้ผู้สร้าง AI ทุกคนหยุดพัฒนา AI เป็นเวลา 6 เดือนใช่ไหมเพราะไม่งั้นเราต้องทำจริยธรรม AI ก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพัฒนากันแบบไม่มีจริยธรรมแล้วเดี๋ยววันหนึ่ง AI จะควบคุมไม่ได้นะฮะเอ๊ะแต่ทำไมข่าวนี้แล้วมาตั้งบริษัทพัฒนา AI แล้วก็เหมือนเร่งด้วยนะเหมือนไปเอาทรัพยากรนู่นนี่นั่นมาช่วยบูสต์ให้มันเร็วๆนะครับ ผมเคยอ่านข่าวว่า OpenAI เนี่ย เจ้าของ ChatGPT เนี่ยนะฮะ อดีตผู้ก่อตั้ง OpenAI เนี่ยคือ Elon Musk นะครับ แต่ผมไม่มีข้อมูลว่าทุกวันนี้ผมยังก่อนหน้านี้ที่จะอ่านข่าวนี้ผมยังเข้าใจอยู่เลยว่า Elon Musk อ่ะเป็นหุ้นใหญ่ของ OpenAI และยังเป็นเจ้าของอยู่ไม่ คือ Elon Musk ก่อตั้ง OpenAI จริง แต่ Elon Musk เนี่ยมีหุ้นและ ทำบริษัท OpenAI อยู่แค่3 ปีแค่นั้นเอง นะฮะเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2015 พอ 2018 นะฮะก็มีเรื่องว่าไปดูข้อมูลนะครับมีรายงานข่าวว่า แตกหักกับผู้ก่อตั้งคนอื่นๆมีปัญหากับผู้ก่อตั้งคนอื่นๆแล้วก็แยกตัวออกมาถอนหุ้นออกมา เท่ากับว่าในความเข้าใจผมอะไม่ถูกต้องผมเข้าใจว่า Elon Musk ก็เป็นเจ้าของ OpenAI ChatGPT ก็เป็นของ Elon Musk ด้วยจริงๆไม่ใช่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีข่าวนู่นนี่นั่นออกมาว่าในระหว่างที่ AI กำลังฮิตเนี่ย ChatGPT กำลังโด่งดัง Elon Musk ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำแชทบอทไปแข่งกับ ChatGPT ด้วยซึ่งผมอ่านข่าวที่แรกผมก็งงเอ้ยมันก็เจ้าของไม่ใช่เหรอจริงๆไม่ใช่นะครับ ล่าสุดเนี่ยของจริงมาแล้วนะฮะคู่แข่งที่จะมาสู้กับ ChatGPT ก็คือบริษัท XAI จดทะเบียนเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่ที่เนวาดานะครับโดยมี Elon Musk เป็นชื่อกรรมการบริษัทแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับตอนนี้ Elon Musk กำลังสร้างทีมพัฒนา AI โดยดึงวิศวกรและนักวิจัยระดับสำคัญสำคัญมาเลยนะครับได้คุณอีกอร์บาบัสกินนะครับอดีตพนักงานของ Google DeepMind นี่นะฮะแล้วก็ชวนนักลงทุนจาก SpaceX จาก Tesla มาร่วมลงทุนในบริษัท XAI นี้นะครับแล้วก็ไปดึงเอาทรัพยากรการประมวลผลของ Tesla กับ Twitter มาช่วยการเทรนโมเดลด้วยดูลักษณะการทำของ Elon Musk แล้วเนี่ยเหมือนกับตอนที่เขามันเฉลยหลายๆเรื่องนะ การที่เขาออกมาประกาศว่าทุกคนช่วยหยุดเทรน AI ก่อนได้ไหมมันเหมือน Elon Musk เนี่ยพยายามจะถ่วงเวลา เพราะตัวเองจริงๆอ่ะอยากจะกระโดดเข้าไปในวงการ AI ด้วย อยากจะร่วมกระแสเขาด้วย แต่ตั้ง XAI มาแล้วพัฒนาไม่ทัน ก็เลยออกมาสร้างข่าวถ่วงเวลาก่อน เสร็จแล้วตัวเองก็เนี่ย XAI ไปดึงคนโน้นคนนี้ แล้วก็ไปเอาทรัพยากรไปหานักลงทุนมา เหมือนพยายามที่จะ boost ไอตัว AI ของเขาเอง ซึ่งยังไม่มีชื่อนะครับ ตอนนี้มีแต่ชื่อบริษัท XAI ยังไม่มีชื่อ แต่อยากจะ boost ไอตัวนี้ให้มันบิวขึ้นมาให้เร็ว train มันให้มันเก่งขึ้นเร็วๆ เพื่อที่จะลงไปเป็นคู่แข่งด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีข่าวบอกว่าถึงกับใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ Tesla ใช้อยู่นะครับ ในการประมวลผลในพวก Full Self Driving พวกระบบดาวเทียมทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Dojo นะครับ ก็ดึงเอาส่วนหนึ่งของ Dojo มา train โมเดล AI ตัวนี้ด้วยให้กับ XAI ถ้าใครขับ Tesla อยู่นะครับ แล้วระบบเอ๋อนะครับ ขอให้เข้าใจว่า XAI ดึงทรัพยากรไปใช้อยู่ <laughs> อย่าไปโกรธใครเลย ขอให้โกรธ Elon Musk แต่เพียงผู้เดียว <laughs> นะฮะ อ่ะล่าสุดนะครับ มีการควบรวม Twitter Inc. ฮะเดี๋ยว สัปดาห์ที่ผ่านมา Twitter Inc. เพิ่งถูกควบรวมเข้ากับบริษัท X Corp ซึ่งก็เป็นบริษัทของ Elon Musk นี่ไงเขากลืน Twitter เข้าไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะย่อย Twitter ทิ้ง แล้ว Twitter อาจจะสลายไปเลยก็ได้ อุ้ยน่ากลัวมากๆนะครับ XAI เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ X Corporation นะฮะ ซึ่ง X Corporation เนี่ยมีภาพใหญ่มากนะครับ เป็นบริษัทที่วางแผนเอาไว้ว่า เขาจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวเดียว ชื่อว่า Everything App แอปตัวนี้จะทำได้ทุกอย่างเลย เป็นทุกแอปที่มีอยู่ในโลกนี้แล้วอีกหน่อยคือแอปตัวนี้จะครองโลกด้วยการที่ว่าคุณน่ะ จะทำอะไรก็ช่าง คุณใช้แอปตัวนี้ตัวเดียว แล้วคุณทำได้ทุกอย่างอยู่ในนี้ รับเงินโอนเงินซื้อของดูแผนที่รับชมความบันเทิง ขับรถนะระบบนำทางทำทุกอย่างอยู่ในนี้นะฮะอยู่ในแอปเดียวเลยนี่คือแผนก้อนใหญ่ของ X Corporation โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เดี๋ยวไปหาข่าวของ X Corporation แล้วมาอ่านเพิ่มให้ฟัง นี่น่าสนใจมากนะ XAI นี่กลายเป็นเรื่องจ้อยไปเลย
ล้ำหน้าโชว์